ฉันคนเดิม ยังคงยืนที่มุมเดิม ถึงแม้ว่ามันจะเงียบเหงาจนจับใจ เสียงของหัวใจ มันแผ่วลงทุกๆวัน ตั้งแต่วันที่เธอเดินจากฉันไป คงมีเพียงสายลมแผ่ว และเพียงความเงียบเหงาที่เดินเข้ามา ขอแค่เพียงสักวันหนึ่งที่เธอจะรู้ว่า ยังคงมีคนคนนี้รอแต่เธอ เมื่อไรจะมา ไม่อยากต้องรอ เธอจะรู้ไหมมันท้อที่รอเธอ ไม่อยากแค่ฝัน ไม่อยากต้องเพ้อ มันยังร้องไห้เสมอรอเธอกลับมา ไม่ใช่เงาเพียงบางที หรือแค่รอบางเวลา แต่จะทำยังไงเมื่อใจยังรู้ว่า ทำได้แค่รอ ร้องไห้จน หมดแรงที่จะไป จะมีไหมฉันรอปาฏิหาริย์เธอกลับมา แค่เสี้ยวนาที ขอเวลาแค่เสี้ยวนาที ให้คนคนนี้ได้กอดเธอ คงมีเพียงสายลมแผ่ว และเพียงความเงียบเหงา ที่เดินเข้ามา ขอแค่เพียงเสี้ยวนาทีที่เธอจะรู้ว่า ยังคงมีคนคนนี้รอแต่เธอ เมื่อไรจะมา ไม่อยากต้องรอ เธอจะรู้ไหมมันท้อที่รอเธอ ไม่อยากแค่ฝัน ไม่อยากต้องเพ้อ มันยังร้องไห้เสมอรอเธอกลับมา ไม่ได้เหงาแค่บางที หรือแค่รอบางเวลา แต่จะทำยังไงเมื่อใจมันรู้ว่า ทำได้แค่รอ เมื่อไรจะมา ไม่อยากต้องรอ เธอจะรู้ไหมมันท้อที่รอเธอ ไม่อยากแค่ฝัน ไม่อยากต้องเพ้อ ยังคงร้องไห้เสมอรอเธอกลับมา ไม่ใช่เงาแค่บางที หรือแค่รอบางเวลา แต่จะทำยังไงเมื่อใจมันรู้ว่า ทำได้แค่รอ